Na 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 ฉันรู้ดีว่ายังไม่ดีพร้อมฉันก็ทำได้ดีแค่เท่านั้น ฉันแค่ยอมทำทุกอย่างให้เธอจะไม่ ต้องเสียใจ คิดทบทวนคนเดียวอยู่บ่อยครั้ง รักเธอจนลืมตัวมากไปไหม ทำเพื่อเธอแล้วยังไงแต่สุดท้ายเธอ ก็ทิ้งกันยิ่งรักมากเท่าไร ดีแค่ไหนไม่สำคัญเมื่อสุดท้ายไม่รักกัน แล้วฉัน ไม่มีความหมาย yeah. อยากจะเห็นคนดีของเธอ คนแบบไหนที่เธอรักจริง ที่เธอจะ ไม่ทอดทิ้งไม่ทำให้เขาเสียใจ หากว่าฉันรักเธอไม่พอ ดีไม่พอจะไม่โทษใครโทษตัวเองโทษหัวใจ รักเท่าไร ก็คง ไม่พอ
เปิดตัวปรัชนีท่านนี้ด้วยเพลงเพราะๆมาแบบนี้คุณนัทคุณอาร์มครับเห็นหน้าครั้งแรกคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสาม
สามสิบสามปีนี่คือคำตอบแรกที่คุณเห็นหน้าเขาแล้วคิดว่าเขาอายุเท่านี้มาที่สายสืบสองหน้าของเราเออฟังเพลงเพราะๆจนเพลินไปหน่อยไหมฮะ
เพลินมากเลยเสียงดีเนอะเพราะเพราะเนอะ
คราวนี้ไม่แย่งกันตอบแล้วเหรอฮะ
แอร์แย่งก่อนก็ได้ค่ะพี่เอ
ครับ
เชิญค่ะ
ต้องบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะแอร์เป็นศิลปินค่ายเดียวกับพี่ลูกปัดมาก่อน
และเขาไปถึงไหนแล้วคะ
เขาเจริญมากค่ะ
แล้วเราล่ะคะ
ตกต่ำอยู่ทุกวันนี้ค่ะพี่
เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มเดียวกับที่
หนูเหรอ
ใช่ไหมคะพี่ลูกปัดจำไม่ได้อ่ะ
ใช่
คือแต่ว่าอยู่ในช่วงเดียวกันเลยอะค่ะใช่ค่ะ
เออ เออ
แล้วก็เพลงเหมือนแบบเหมือนดังอยู่เพลงเดียวแล้วเพลงที่เหลือไม่มีใครฟังเลยอะค่ะพี่เอ
เออ เออ
ก็คือเพลงที่เธอร้องด้วย
ถูกต้องค่ะคือถ้าใครมีซีดีอยู่นะคะรบกวนให้ฟังมาถึงเพลงหนูด้วยนะคะมันมีเพลงหนูอยู่ข้างในด้วย
เออ
อยู่หน้า A หรือหน้า
เออ
B คะ
ซีดีพี่ซีดีไม่มีหน้า
ซีดีมี
A หน้า B ค่ะพี่พี่เออ
อ๋อโอเคขอโทษค่ะ นึกว่าเทป
เราเราแบ่งยุคกันได้เห็นอย่างชัดเจนนะฮะ คำคำคำพูดแรกเขาก็พูดว่าซีดีเลยนะฮะ
อ๋อซีดี
เอ
อ่ะเออ
อ แอร์คิดว่าตอนนั้นเนี่ยแอร์อายุประมาณสักสิบแปด ตอนที่ทำเพลงกับพี่ลูกปัดพี่ลูกปัดน่าจะโตกว่าแอร์ประมาณสัก หกปีค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้แอร์ยี่สามสิบสองพี่ลูกปัดต้องสามสิบแปดค่ะ
ทายว่าสามสิบแปดปีคุณเอกกี้ล่ะครับ
สามสิบแปดค่ะ คิดเองนะคะอันนี้คิดเอง
สามสิบหกก็พอ
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ใจ
ใช่ลูกปัดไม่น่าจะมากกว่าเธอขนาดนั้น
ก็ไม่แน่ใจก็ตอบไปสิ
อ้าวนี่คุยนี่คุยกัน
ก็มามองหน้าทำไมล่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คุณเอกกี้บอกสามสิบหกมาที่หมอช้างดีกว่าครับ
ผมว่าห้าออกมาสองครั้งแล้วยี่ห้าเบิ้ลแล้ว อันนี้ต้องสามห้า
เอ
อ๋ออ๋อนี่
อจากตัวเลข
นี่มีมีหลัก
อ่า
เออว่า
การ
ยี่ห้ายี่
มัน
หลักการตามคุณหมอ
ห้าถูก
เออ
ยี่ห้ายี่ห้าสามห้าแต่อย่าลืมประโยคแรกนะฮะอัตตาหิ
โนนาโส
แม่ทุกครั้งทุกครั้งที่หมอช้างแนะนำเรื่องเกี่ยวกับอายุจะมีประโยคนี้นำหน้าก่อนเลยนะครับ
เออเนาะ สถิติ
คุณอาร์มคุณนัททายมาครั้งแรกที่สามสิบสามปีคุณมีตัวช่วยอยู่ห้าตัวช่วยจะเลือกใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีท่านนี้ไหมครับ
เอาเหตุการณ์แล้วกันค่ะ
เหตุการณ์
เลือกเหตุการณ์ เรามาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับ เริ่มใช้อีโมติคอนครั้งแรก ในปีเดียวกันกับที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับ สิบห้าวินาทีตัดสินใจยืนยันคำตอบเดิมที่สามสิบสามปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เอ๊ะแอร์บอกเท่าไหร่นะ
อย่าตามหนู
กดเปลี่ยนคำตอบ เปลี่ยนจากสามสิบสามปีเป็น
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ดปี เอาละเออนี่ ไม่ได้เชื่อคนใดคนหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
เฉลี่ย
เฉลี่ย
เฉลี่ยเอา
เฉลี่ย
เฉลี่ยเฉลี่ย
เอองั้นมาลุ้นกันเลยนะครับตอบถูกรับเงินโบนัส ห้าพัน บาทตอบผิดหนึ่งปีเงินหาย สามพัน บาท ปรัชนีหมายเลขสามครับคุณอายุสามสิบเจ็ดปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ ตอบถูกเป๊ะๆแบบนี้รับเงินโบนัสไปเลย ห้าพัน บาท แล้วก็เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสายสืบส่องหน้ากลับบ้านได้เลยนะฮะขอบคุณครับ
แต่เวอเรสต์ทำทำงานได้ดี
อ๋อ นี่เขาทำงานให้เป็นกึ่งกลาง
ทำงานได้ดี
นะครับเอาล่ะตอบถูกเป๊ะๆแบบนี้มาคุยกับปรัชนีของเรากันหน่อยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตทราบชื่อจริงสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ ชลนันท์ลิ่มไทยนะคะ ลูกปัดค่ะ
คุณลูกปัดอายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกต้องเป๊งเลยค่ะ
โอ้โหนี่เรียกได้ว่าแบบทายถูกปุ๊บนี่น่าดีใจกันมากเลยทีเดียวเออตอนเขาทายเราครั้งแรกสามสิบสามรู้สึกยังไง
ก็แบบยิ้มแล้วอะ ก็ลืมลืมไปว่าทีมงานแบบว่าให้เก็บหน้านิดนึง <laughs> ลืมค่ะ
เออขอถามนิดนึงเพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงว่า
รักเท่าไหร่ก็ยังไม่พอค่ะ
อยู่ในอัลบั้ม
Lux Music ค่ะ น้องแอร์อยู่ด้วยใช่ไหมลูก
แอนน่าจะอยู่ด้วยค่ะ
เออ
น้องแอร์เป็นเป็น
คิดว่าค่ะ
ยังจำตัวเองไม่ได้เลยว่าอยู่ด้วยหรือเปล่า
ยังจำไม่ได้
คิดดูว่าศิลปินยังจำอัลบั้มตัวเองไม่ได้เลยนะฮะ
ไม่ได้อ่ะ
เออโอ้อัลบั้มนี้มีเพลงดังๆเยอะ
ใช่ค่ะก็
มีเพลงอะไรบ้าง
มีของพี่หอยเสนาหอยนะคะ ก็มีแอบเหงา
แอบเหงาของคุณเสนาหอยก็อยู่ในอัลบั้มนี้แหละ
ค่ะ แล้วก็มีน้องทอฟฟี่โพงามค่ะ ก็เป็น
เออ
เพลงคำถามค่ะ จะเป็นเพลงมีจังหวะหน่อย
อ๋อ
แล้วก็เพลงสุดท้ายก็คือเพลงเศร้าๆ
เออ
ก็คือรักเท่าไหร่ก็ยัง
อ๋อนี่แหละนี่แหละครับนี่อยู่ในอัลบั้มนี้โอ้โหออกมาตั้งแต่ปีอะไรแล้วครับเพลงนี้
เออปัด
จำไม่ได้เหมือนกันปีอะไรไหม
<laughs> ในความทรงจำนี่ก็คือ น่าจะสาม
สี่แปดด้วยหรอสี่แปดสี่เก้า
ประมาณเกือบ สิบเจ็ดปีแล้วอะค่ะประมาณนั้นนะคะ
สิบเจ็ดปีที่แล้วแล้วโอ้โหเพลงนี้สมัยนั้นนี่ต้องบอกว่าเปิดกันแบบทุกคนได้ยินได้ฟังกันร้องกันได้หมดทุกคน
ใช่ ขอบคุณมากนะคะที่ยังจำได้ด้วยค่ะ
เออนั่นแหละและปัจจุบันตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็เป็นนักร้องอาชีพเลยนะคะ แล้วก็มีสอนร้องเพลงด้วยแล้วก็มีรับอีเวนต์ต่างๆ
อืม
จะเป็นแนวแจ๊สไปเลยค่ะ
อ๋อตอนนี้เป็นแนวแจ๊สแล้ว
ใช่นักร้องแจ๊สค่ะ
แล้วถ้าเด็กๆน้องๆสนใจอยากจะเรียนร้องเพลงกับครูลูกปัด
ค่ะ ก็ตามไปที่ Facebook ได้เลยนะคะ ลูกปัดลิ่มไทยค่ะ L ตัวใหญ่นะคะ L O O K แล้วก็ L I M T H A I ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้เราจะมีโอกาสที่แบบจะได้ฟังเพลงเพราะๆเพลงใหม่ๆจากคุณลูกปัดไหม
แน่นอนค่ะ
อ่ามี
รอติดตามแล้วกันค่ะค่ะ
ติดตามสักเมื่อไหร่ยังไง
ก็ปฏิว่าน่าจะเป็นปีหน้าค่ะ
อ่ะปีหน้าติดตามผลงานของคุณลูกปัดกันได้วันนี้ขอบคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับขอบคุณมากครับคุณลูกปัดครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับ